เหมียวแมวเหมียวเด็กน้อย แมวเหมียวเด็กน้อยทั้งหลาย รอคอยหลวงปู่กัน <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ รอเดี๋ยวนะครับหลวงปู่ เตรียมอาหารก่อนนะครับ กินอาหารเม็ดรอไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวหลวงปู่ปรุงอาหารแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยกินพร้อมกันนะครับ เด็กๆทั้งหลายตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ ช่วยได้เยอะเลย เหมียวนั่งเล่น เดินเล่นในช่วงที่ มีฝนลงมา อย่างเช่นวันนี้ มีฝนลงมาด้านนอก อยู่ด้านในนี้ก็ ไม่เปียกปลอดภัย แต่เดิมแต่ก่อนนั้นตรงนี้อยู่ไม่ได้นะฝนตกสาด ตอนนี้ ไม่มี ละอองฝนเข้ามาแล้วครับ อยู่ได้สบาย เด็กๆก็นั่งเล่นกัน นั่งเล่นกันตามสบายเลย นั่งเล่นนั่งรอหลวงปู่กันอยู่ตรงนี้ สถานที่ก็กว้างขวางขึ้น ฝนตกมาไม่เปียกแล้วครับ ที่รับรองคณะสัตยาญาติธรรมก็ มี กว้างขึ้นเพิ่มขึ้น แต่เดิม มีอยู่ตรงนี้ที่เดียว ฝนตกมาก็สาดตอนนี้ยังสาดอยู่สาดด้านนอกเข้ามา ที่เรามีหลังคาเพิ่มขึ้นมาแล้ว พื้นที่ข้างในนี้ก็กว้างขึ้น ก็สามารถตั้งโต๊ะ ตั้งเก้าอี้ได้เยอะขึ้นไม่เปียก เป็นที่พักของน้องเหมียวได้ พักของลูกเจี๊ยบได้ แต่ลูกเจี๊ยบเข้ามาแล้วจะมาถ่ายขับถ่ายเลอะเปียก <laughs> แล้วเธอเปื้อน แต่น้องเหมียวเขาก็ อยู่ได้อยู่ด้วยกันได้ครับ ก็ขอนำ ภาพความน่ารักของน้องเหมียว ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียว ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ช่วยเหลือ ในด้านอาหารการกิน ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ขออนุโมทนาบุญขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ